ทุกต้นเดือนเลยเนอะ ที่เราอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แบบมีความสุขนะ แต่เอาเข้าจริงสำหรับพวกเราหลายคน มันกลายเป็นวันที่ใจหนักอึ้งที่สุดเลยว่าไหม เรามักจะคิดว่าวันที่หนึ่งคือวันที่ทุกอย่างรีเซ็ตใหม่ แต่ในความเป็นจริงเนอะ มันคือวันที่ภาระทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกันเลยล่ะ โดยเฉพาะเรื่องค่าเช่าห้องเนอะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในแอปธนาคารหรอก แต่มันคือที่ซุกหัวนอนของเรา เป็นที่ที่เราเอาไว้พักพิงหลังจากเหนื่อยมาทั้งวัน พอเห็นยอดเงินในบัญชีมันไม่พอจ่าย ใจมันแป้วเลยนะ มันเหมือนรากฐานชีวิตเรากำลังสั่นคลอนยังไงไม่รู้ สังคมเรามักจะสอนให้เราต้องรับผิดชอบ ต้องรักษาหน้า แต่พอเราทำไม่ได้ตามที่ตกลงไว้ ความรู้สึกผิดมันก็กัดกินใจเราจนแทบจะยืนไม่อยู่เลยล่ะ คุณเองก็เคยเป็นใช่ไหม ที่รู้สึกว่าทำไมเราถึงจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้แบบคนอื่นเขา ทั้งที่จริงแล้วเราไม่ได้ขี้เกียจเลยนะ เราแค่กำลังติดหล่มในเมืองที่ค่าครองชีพมันวิ่งเร็วกว่าเงินเดือนเราไปหลายขุมเลยล่ะ ในขณะที่ใครๆก็ดูมีความสุขในวันต้นเดือน แต่เชื่อเถอะนะ ว่ามีอีกหลายคนที่กำลังนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์แล้ว ถอนหายใจยาวๆเหมือนกันนะ พอเห็นยอดเงินในแอปมันไม่พอเนอะ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือใจมันหวิวๆนะ มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเบี้ยวหรอก แต่เราพยายามสุดตัวแล้วจริงๆ คุณน่าจะเคยเนอะ ที่ต้องมานั่งไล่ดูรายการย้อนหลังในแอปว่าเงินมันหายไปไหนหมด ทั้งที่ทุกบาททุกสตางค์เราก็ใช้อย่างระวังแล้วล่ะ ในวันที่ค่าเช่าห้องมาถึงแต่เงินยังขาดอยู่นะ เสียงแจ้งเตือนไลน์จากเจ้าของหอนี่แหละ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยว่าไหม ความเกรงใจที่มันฝังรากลึกในใจคนไทยเราเนอะทำให้เราไม่กล้าแม้แต่จะเปิดอ่านข้อความนั้นเลยล่ะ เพราะเราไม่รู้จะตอบเขายังไงดี จะบอกว่าขอผลัดไปก่อนก็กลัวเขาจะว่า จะบอกความจริงก็อายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนนะเราดราฟข้อความในไลน์เพื่อจะขอยืมเงินเพื่อนหรือคนในครอบครัวเนอะ เขียนแล้วก็ลบ ลบแล้วก็เขียนใหม่ สุดท้ายก็ไม่ได้กดส่งอยู่ดี เพราะเราไม่อยากเอาความลำบากไปฝากไว้ที่ใคร ไม่อยากให้ใครมองว่าเราดูแลตัวเองไม่ได้น่า ความเงียบของเรามันไม่ใช่การหลบหนีหรอก แต่มันคือการพยายามรักษาศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ในวันที่ทุกอย่างมันมืดแปดด้านจริงๆ ในห้องเช่าแคบๆท่ามกลางอากาศร้อนๆของเมืองกรุงเนอะ ความเครียดมันทำให้ห้องที่เคยอยู่สบายกลายเป็นกรงขังไปเลยล่ะ ความกดดันนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในหัวนะ แต่มันลามไปทั้งตัวเลย ทั้งปวดหัวทั้งนอนไม่หลับ พอรู้ตัวว่าจ่ายไม่ตรงเวลาเนอะ เราจะรู้สึกเหมือนมีตราบาปติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลย ยิ่งเห็นสัญญาเช่าที่บอกว่ามีค่าปรับรายวันนะ โหมันเหมือนโดนซ้ำเติมในวันที่เราล้มอยู่แล้วนะ ทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านหน้าห้อง หรือมีเสียงก๊อกแก๊กที่ประตูเนอะ ใจเราจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มทันที เพราะคิดว่าเป็นเจ้าของหอมาทวงเงินนะ ความเจ็บปวดแบบนี้มันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองเนอะ ว่าทำไมชีวิตเราถึงมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งที่ตั้งใจทำงานแทบตาย ในขณะที่เรากำลังนั่งนับเศษเงินอยู่นะ เชื่อไหมว่าในตึกเดียวกันหรือในซอยเดียวกันเนอะ มีคนที่เขาโอนจ่ายค่าเช่าแบบไม่คิดอะไรเลยล่ะ สำหรับเขา วันที่หนึ่งก็คือวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่แอปมันหักเงินอัตโนมัติไปโดยที่เขาแทบไม่ต้องเหลือบมองยอดเงินคงเหลือเลยเนอะ ความต่างนี้มันเห็นชัดมากในเมืองใหญ่แบบนี้นะ คนรุ่นใหม่ที่เริ่มจากศูนย์เนอะ แบกภาระหนักกว่าคนที่มีต้นทุนทางบ้านเยอะมากเลย ใครบางคนอาจจะมองว่าการขอยืมเงินพ่อแม่เป็นเรื่องธรรมดาเนอะ แต่สำหรับพวกเราที่อยากพิสูจน์ตัวเองในเมืองนี้ การต้องบอกว่าเงินไม่พอใช้มันคือความพ่ายแพ้ที่เจ็บที่สุดเลยล่ะ สังคมเราชอบตัดสินคนจากความสำเร็จภายนอกเนอะ พอใครจ่ายค่าเช่าไม่ได้ ก็มักจะโดนมองว่าไม่มีวินัยหรือใช้เงินเกินตัวนะ โดยที่เขาไม่ได้มองเลยว่าเบื้องหลังเราต้องเจออะไรมาบ้าง ในกลุ่มพวกเราเนอะ เราจะเห็นภาพลักษณ์ที่สวยหรูในไอจี แต่หลังจอนั้น บางคนอาจจะนั่งกินมาม่าเหมือนเราก็ได้เนอะ วัฒนธรรมบ้านเราเนอะ เรื่องเงินคือเรื่องที่พูดด้วยยากที่สุดเลยล่ะ เราคุยเรื่องความรักเรื่องงานได้ทุกเรื่องเนอะ แต่พอเงินขาดมือ เรากลับเลือกที่จะเงียบใส่กัน สิ่งนี้แหละที่ทำให้เราอ้างว้างท่ามกลางผู้คนนะ ทุกคนเดินสวนกันบน BTS ด้วยความกังวลที่คล้ายกันเนอะ แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาหรอก เพราะเราให้ค่ากับคำว่าหน้าตามากเกินไปนะ ดังนั้น ในห้วงเวลาที่เงียบสงบนี้ ขณะที่โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย ผมขอเชิญให้คุณวางภาระหนักอึ้งที่แบกไว้นั้นลง ปล่อยความรู้สึกผิดที่เกาะกินใจคุณเหมือนก้อนหิน ปล่อยเสียงที่บอกว่าคุณควรไปได้ไกลกว่านี้ คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นในตอนนี้ คุณรอดมาได้อีกหนึ่งวันในโลกที่เรียกร้องไม่สิ้นสุด และแค่นั้นก็เป็นชัยชนะที่ควรค่าแก่การฉลองแล้ว ได้โปรด ใจดีกับหัวใจตัวเองในคืนนี้ ดูแลตัวเองด้วยความเมตตาแบบเดียวกับที่คุณจะมอบให้เพื่อนที่บาดเจ็บ อย่าให้ความกังวลของวันพรุ่งนี้มาขโมยความสงบของเวลานี้ไป คุณปลอดภัยที่นี่ คุณไม่ได้ล้าหลัง คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่กำลังพัก รวบรวมเรี่ยวแรงสำหรับวันข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆ เติมเต็มปอดด้วยความเมตตา แล้วปล่อยมันออกมา คุณทำมามากพอแล้ว คุณดีพอแล้ว ขอให้ใจสงบนะครับ เคยไหมครับ ที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ที่อก ตั้งแต่เท้ายังไม่ทันแตะพื้นห้องเย็นๆ ห้องเงียบสนิท แสงเช้าเพิ่งจะลอดผ่านม่านเข้ามา แต่ในหัวของคุณ เสียงความวุ่นวายได้เริ่มขึ้นแล้ว เราถูกสอนมาตลอดว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความเชื่อที่ว่าถ้าเราตื่นก่อนพระอาทิตย์ และวิ่งจนลมหายใจแทบขาด โลกจะมอบความสงบสุขให้เราในที่สุด เราถูกบอกว่าความเหนื่อยล้าคือเหรียญตราแห่งเกียรติยศ และรางวัลของการเป็นลูกกตัญญู ส่วนความเงียบ หรือการหยุดนิ่ง คือความอ่อนแอที่น่าละอาย แต่บางที ขณะที่คุณนอนมองเพดานในแสงสลัวของรุ่งเช้า คุณอาจกำลังตระหนักว่าคำสัญญานั้นอาจไม่มีวันเป็นจริง คุณทุ่มเทไปหมดแล้ว เทพลังงานลงไปในแก้วที่ก้นรั่ว สละเวลานอนความสงบและลมหายใจ แต่เส้นขอบฟ้าที่คุณไล่ตามกลับดูเหมือนยิ่งไกลออกไป มันเหมือนคุณกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่เคยหยุด วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ ขาเริ่มสั่น ใจเต้นรัว แต่พอหันมองรอบตัว คุณกลับยืนอยู่ที่เดิม เหมือนรถที่ติดแหงกอยู่กลางถนนในกรุงเทพ หายใจไม่ออก ว่างเปล่า และสงสัยว่าทำไมวิวข้างทางถึงไม่เคยเปลี่ยนเลย มันเจ็บใช่ไหมครับ ที่ต้องอยู่ในโลกที่คำถามแรกเวลาเจอญาติผู้ใหญ่คือทำงานที่ไหนแล้วเงินเดือนเท่าไหร่ ราวกับว่าจิตวิญญาณของคุณสรุปได้ด้วยตำแหน่งงานบนนามบัตร ราวกับว่าคุณไม่มีตัวตนถ้าไม่สร้างรายได้ ผมรู้ว่าคุณกลัวคำถามนั้นแค่ไหน รู้ว่ามันทำให้คุณอยากจะตัวเล็กลงจนหายไปในเงามืด เพราะคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไร น่าประทับใจไปอวดเขา และช่องว่างในเรซูเม่ของคุณ ช่วงเวลาที่คุณพยายามซ่อนมันไว้ คนอื่นมองว่ามันเป็นจุดด่างพร้อย เป็นสัญญาณว่าคุณหลงทาง แต่พวกเขาไม่เห็นสงครามที่คุณสู้เพียงลำพังในช่วงเดือนเหล่านั้น ไม่เห็นเช้าที่คุณต้องสู้กับตัวเองแค่เพื่อจะลุกจากเตียง หรือคืนที่คุณประคองหัวใจไม่ให้แตกสลาย การว่างงานนั้นไม่ใช่การพักร้อน มันคือสมรภูมิ และคุณรอดมาได้ แต่เมื่อคุณเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตที่ดูดี เสียงกระซิบโหดร้ายก็ดังขึ้นว่าคุณกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ว่าทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้า มีแค่คุณคนเดียวที่ย่ำอยู่กับที่